จังหวะ2อุทัยของมาดี หยัดตรงกลางเลย ขวามาขวาไปได้ครับมา โอ้โหบอลลูกนี้แล้วได้ยิงแต่ คอนเปิดมาเสาแรกแล้วเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับแบงคอกขึ้นนำแล้วต้องดูว่าจังหวะสุดท้ายไปโดนใครครับแต่กล้องจับมาที่หมายเลข4ครับอย่างวิชัน ครับ วีชั่นครับอินอารามครับ ดูจังหวะภาพช้าเมื่อสักครู่ครับ ดูจังหวะเตะมุมลูกนี้ครับของ นกรครับ เปิดเข้ามาแล้ว คนที่ก้มไปมง โด่งลูกนี้เป้าที่ลักษิตกระดก แล้วยังไม่ออกครับลักษิตได้แล้วเปิดมาลูกนี้ส่งไกลได้แปรโอ้แต่ลูกนี้ ไปให้เป็นซ้ายของลักษิตและล่ะครับดูวิ่งเข้ามา ปานลูกนี้แล้ว โดนตัดไป พัชระพลิกได้พัชระ เลือกตัวขวาสปีดมาแล้วครับ ทางขวาได้ด้วย มองข้างในแล้วเปิดลูกนี้เอา ไม่แล้วเข้าไปเลยครับถูกแบงก์ก็ครับ โหลูกนี้ตั้งใจเปิดหรือยิงครับทางด้านเป็นหมายเลข11ครับ นี่ครับจังหวะทางขวา เพื่อนให้เบิร์นมาแล้วข้างในมี2คนนะครับเจ้าตัวเงยหน้ามองข้างในครับแล้วตากโอ้โห ไม่แน่ใจว่า เจ้าตัวที่เลือกยิงเองเลยหรือเปล่าครับแต่วิธีบอล ข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าเลยครับข้างในเนี่ยเพื่อนวิ่งมาประคอง3คนแล้วครับ ตัว โอ้โห น้ำหนักทิศทางพอดีไปหมดเลยครับไม่ถึงครับ ไปแล้วครับลักษิต ทำชิงลูกนี้ก็ลึกไปครับวิชันเตะ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกเลยครับ โดดมาข้างหน้าครับ สาดตรงขึ้นมาแล้วจังหวะนี้อ้าวเป็นถูกเก็บได้อ้าวนี่ครับ อุทัยไปโดนแบบนี้นะครับ จังหวะเคลียร์สกัดแล้วคนเอาลงเป็นชัยนัทกองยิ่งครับแล้ว เอาลงแล้วพาไปจนได้ยิงง่ายๆแบบนี้เลยครับโอ้ มันโด่งง่ายๆแบบนี้ครับทางด้านอุทัยธานีครับ3-0ครับถูกแบงคอกหนีห่างอีก ลูกหนึ่งครับภาพช้าครับจังหวะเคลียร์โด่งตรงนี้ แล้วไม่ขึ้นครับปล่อยรอบอลกันทั้งนั้นครับแล้ว เอาลงดีมากครับทางด้านชัยนัท เอาลงแล้วบอลไปข้างหน้าแล้วเจ้าตัวได้ยิงครับ3-0ครับดูอีกทีครับจังหวะเคลียร์ขึ้นฟ้าของอัธวิทย์ครับแล้วนี่ครับ2คนไปมองแล้ว วิ่งแซงมาแต่แล้วหลุดเลยหน้าของทางด้านอัธวิทย์ของด้านของทยาน ชนานนท์ศรีมงคลไปครับแล้วได้ยิงง่ายๆเลยครับ หิตนายหาเพื่อนให้อยู่ต้องยอมดีอ้าวแล้วย้อนไม่ดีโดนยิงไวลูกนี้ เรียบร้อยโอ้โหโดนอย่างนี้อีกแล้วครับอุทัย ความผิดพลาด ข้างหลังครับโอ้โหแล้วดูโอ้โหแล้วยิงคมกริบเลยครับพัชระครับโอ้4-0ครับโอ้โห ทุกโอกาสของทรูแบงค็อกนี่ไม่พลาดเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับตัดมาเป็นยิงแล้วโอ้โหยิงไกลลูกนี้ปักโด่งๆโอ้โหแล้วออกมาไกลกลับไม่ทันจริงๆโอ้โหแล้วแม่นนะบอลตกตรงนี้ โอ้โหวันนี้ทรูแบงค็อก แท็กติกที่เล่นกันวันนี้ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับดูครับยิง โอ้โห ทางขวาครับอาชิตะ เอาแล้วโดดตะได้กิตนายยังไงกิตนายต้องลองบ้างแล้วครับนี่ครับเอาแล้วเห็นไหม นี่แหละครับอุทัยธานีต้องมีบ้างครับ อีกแล้วครับ หลังจากพักคูลิ่งเบรกมา แล้ว ลูกเตะมุมแล้วเรียบร้อยเลยครับ อุทัยโดนอีกหนึ่งลูกครับ ทรูแบงค็อกหนีห่างเป็น5-0จาก เซนเตอร์ตัวใหญ่ลากยักษ์อย่างวิชั่นอินอาลามครับไรโขกเต็มหัวเลยครับ ดูภาพช้าหน่อยครับ นี่ครับเต็มหัวเลยครับ เปิดมาแล้วโอ้โห กลางที่เพิ่งลงมาครับปุญญวัฒน์เสียบอลไปเปิดปั๊มแย่ง แล้วมาแล้วพัชระจี้พัชระโยกขวาพัชระได้ยิงโอ้โหลูกนี้ต้องออกแรงเซฟแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ ดูครับจังหวะตัดของทรูแบงค็อกครับ ตัดได้แล้ว ให้กันจนไปพึ่งพัชระโยกแล้วยิงเลยครับ ใช้จังหวะไม่กี่จังหวะครับ ดูนี่ครับ ตัดมาทีเป็นพัชระยิงแล้วโอ้โหคนที่เข้ามาเป็นอาชิตตาครับอยู่ตรงนั้นพอดีครับ โอ้โหไปสบายสบายเลยครับอัครพล จะดีต่อให้พัชระย้อนหลังไปครับ สุดท้ายตัดได้พาบอลขึ้นมาแล้วเลือกยิงเองเลยครับแต่ลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ อ้าวแล้วให้ไม่ดีบ้างครับทรูแบงค็อก แล้วยังไงซ้ายได้ซ้ายเลือกจิ้มให้เพื่อน ยัดลูกนี้อีก ของ ลักษิต ยังไม่เข้ากรอบอีกครับ แล้วได้ยิงแล้วครับอุทัยกระชอกนิดนึงแต่ยังออกมาขวาได้ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ ตะ2ลูกครับ พัชระอีก1ลูกครับ